คุณอยู่กับหนุ่มครับ <laughs> ผมอยู่กับบูมเมอแรงทำเอง <laughs> วันนี้จะมาลองขว้างบูมเมอแรงกันดูนะ <laughs> มันจะรอดไม่รอดก็ไม่รู้นะ แต่ก็ภูมิใจที่ได้ลองทำ Boomerang ครับ ทรงพอสวยใช้ได้ครับ แต่เรื่องขว้าง ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ต้องลอง ครั้งแรกในชีวิตครับทำเองขว้างเองนักเลงพอ ว้าย มันกลับมา โอ้ตื่นเต้น มันไปสูงๆอย่างเงี้ยมันกลับมานะลองดูอีกที